สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเช็คซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับสำหรับเครื่องนี้เป็นของ National นะครับท่านผู้ชมรุ่น ดี เอช สาม บี ที หนึ่ง นะครับขนาด สามพันสามร้อย วัตต์ท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับอาการเสียมันก็คือว่าเวลาเปิดใช้งานเนี่ยน้ำมันจะรั่วตรงนี้เลยนะฮะนะครับท่านผู้ชม ซึ่งเครื่องทำน้ำอุ่นเวลาน้ำรั่วท่านผู้ชมจะต้องทำการแกะเช็คก่อนนะครับ เพราะว่า เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยมันมีโอกาสนะครับ เพราะใช้งานในห้องน้ำอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยมีโอกาสที่ไฟอาจจะรั่ว นั้นได้นะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำเนี่ยมันรั่วนะครับไปโดนอุปกรณ์ภายในเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ เพราะฉะนั้นต้องทำการแก้ไขก่อนนั่นเองท่านผู้ชมก่อนใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการแกะเช็คดูก่อนนะครับ ว่าจุดน้ำรั่วเนี่ยมันเป็นอย่างไรครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลอง test เปิดเครื่องนะครับ แต่ว่ายังไม่เปิดไฟนะท่านผู้ชมนะครับ ยังไม่ได้ on เบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ก็จะลองทำการเปิดน้ำดูนะท่านผู้ชมนะครับ นี่ นี่ครับลองเปิดน้ำดู และลองดูว่าน้ำมันหยดลงตรงไหนท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม สังเกตนะครับ น้ำจะไหลลงด้านใต้ตรงนี้เลยท่านผู้ชมหลังเครื่องเนี่ยนะครับ ใต้เครื่องนี้เลย นี่ นะ นี่ท่านผู้ชมไหลออกมาจากตรงนี้เลยนะครับ ดูดิไหลเยอะเลย ประมาณนี้นะครับ ถ้าน้ำรั่วแบบนี้นะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งใช้งานนะครับ จะต้องทำการแกะเช็คทำการแก้ไขก่อนนะครับ เพราะว่าน้ำอาจจะพุ่งหรือว่าอาจจะหยดไปโดนแผงวงจรด้านในนะครับ ซึ่งอันตรายท่านผู้ชมเดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราทำการแกะเช็คกัน อ่ะ ก็ตรงนี้ผมเอาเบรกเกอร์ลงแล้วนะครับ ก็ตรงด้านใต้นะครับท่านผู้ชมมันจะมีสกรูสำหรับ ขันล็อกฝาครอบอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง ขันสกรูตัวนี้ออกนะครับ เพื่อจะทำการแกะฝาครอบออกท่านผู้ชมนี่นะครับ เมื่อทำการอถอดสกรูแล้วนะครับ ก็ดึงเลยท่านผู้ชมตรงนี้นะครับ ใช้มือดันนะครับ ก็ใช้มือนะครับ ดันออกมาเลยท่านผู้ชมนะครับนี่ อ่ะ ดันออกมาแล้วนะครับ เอาฝาครอบออกมาแล้วท่านผู้ชม ทีนี้นะครับ เมื่อเอาฝาครอบออกมาแล้วนะครับ ผมจะทำการเทสอีกรอบหนึ่งท่านผู้ชม จะเช็คดูว่าตำแหน่งที่น้ำมันหยดไหลลงเนี่ยอยู่ตรงไหนที่มันไหลออกมาหรือว่ารั่วนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ เมื่อกี้รั่วอยู่ประมาณนี้นะเห็นรอยน้ำอยู่นะครับนี่นะ ก็ลองเปิดดูอีกทีนะครับท่านผู้ชม เปิดน้ำดูครับตอนนี้ นี่ท่านผู้ชม น้ำไหลตรงนี้นะครับ ไหลออกจากตรงนี้ อ่า ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชม ถ้าสังเกตดูดีๆท่านผู้ชมนะครับตอนแรกผมนึกว่าไหลอยู่ตรงนี้นะครับ ที่จริงน้ำไหลออกจากอ่านี่ท่านผู้ชมตรงจุดนี้นะครับ นี่สังเกตนะครับไหลจาก จุดต่อของท่อทองแดงของหม้อต้มนะครับไหลเข้าตรงที่สวิตช์เป็นวาล์วปิดเปิดตรงนี้นะครับนี่นะนี่นะครับถ้าปิดตรงนี้คือเป็นปิดน้ำด้วยนะครับท่านผู้ชมรุ่นนี้นะครับถ้ากดสวิตช์ตรงนี้นะครับมันก็จะเปิดน้ำด้วย นี่ท่านผู้ชม เมื่อกดสวิตช์แล้วนะครับน้ำก็จะไหลออกตรงนี้เลยท่านผู้ชมนี่นะ อ่า เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอดเช็คตัวสวิตช์เปิดวาล์วน้ำตรงนี้ก่อนนะครับนี่นะว่ามันเกิดจากอะไร ก็เดี๋ยวผมจะทำการแกะเอาชุดวาล์วตรงนี้นะครับท่านผู้ชมแต่การแกะชุดวาล์วตรงนี้นะครับมันติดตรงสลักนี่ท่านผู้ชมนะครับนะ อ่าสลักตรงนี้นะครับเดี๋ยวนะ อ่า นี่สลักตรงนี้เพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมผมจะเอาสลักตรงนี้ออกออกก่อนนะครับเพื่อปลดล็อกนั่นเองท่านผู้ชมนะครับ เอาก้านตัวขาวเนี่ยนะครับนี่มันขวางอยู่เวลาเราถอดออกจะได้ออกได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็นี่ท่านผู้ชมมันจะมีเป็นคลิปนะครับเป็นคลิปที่แบบ ล็อกไว้นั่นเองนะครับนี่บิดตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงออกด้านบน นี่เอาตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ นี่เอาตัวนี้ออกสีขาวนี่ท่านผู้ชม นะครับ อ่าเมื่อเอาตัวนี้ออกแล้วนะครับ ขันน็อตออกเลยท่านผู้ชมนะครับ อ่า สกรูตรงนี้มีสี่ตัวนะครับ อ่าไม่ใช่นะครับผมเดี๋ยวถอดตัวนี้ก่อนท่านผู้ชม รุ่นของ National นี่ถือว่า เก่ามากนะครับเพราะปกติไม่มีแล้วครับถ้าเป็น National มันจะเป็น Panasonic แล้ว นะครับท่านผู้ชม โอเค ก็จะถอดวาล์วน้ำตัวนี้นะครับนี่มีมีสกรูสองตัวนะครับตรงนี้ด้วย นี่ท่านผู้ชม ส่วนใหญ่น็อตหรือว่าสกรูด้านในนะครับ จะเป็น สกรูสแตนเลสไม่ไม่เป็นสนิมนะครับท่านผู้ชม นะครับสังเกตที่ไขควงเนี่ย มันจะไม่ไม่ดูดเลยนะครับ ไขควงหัวแม่เหล็กเนี่ยครับไม่ดูด การซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับท่านผู้ชมจะต้อง เอาเบรกเกอร์ลงนะครับตัดไฟก่อนทุกครั้งนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าอันตรายมาก นี่ผมขันสกรูออกแล้วสองตัวท่านผู้ชม เมื่อขันสกรูออกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็นี่หลุดแล้ว แต่เรายังไม่สามารถเอาออกได้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่ามันจะมีคลิปล็อกอยู่ท่านผู้ชม ถ้าสังเกตให้ดีนะครับ นี่นะครับ เป็นคลิปล็อกอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นไหม เราจะต้องเอาคลิปล็อกออกนะครับ อาจจะใช้ไขควงนะครับ ไขควงแบนเล็กๆนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ นะ นี่ ดันนะครับ นี่ เอาคลิปตัวนี้ออกนะครับ ก็สามารถเอาออกได้ละท่านผู้ชม เอ่อ ออกได้ละ อืม ตรงนี้ด้วยท่านผู้ชม ผมลืมไปนะครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ เช็คระดับน้ำนะครับ เป็น reed switch นะครับ เป็นเป็น flow switch ด้วยนะครับ แล้วแต่จะเรียกท่านผู้ชม นะครับ เช็คการไหลของน้ำนั่นเองสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นก็จะมีนะครับทุกเครื่องเลย นี่ ทีนี้ก็ตัวนี้ออกนะครับนี่ ลองดันออกนะครับ ใช้มือดันออกเลยท่านผู้ชม นี่ เมื่อผมเอาออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชม เอ่อมันรั่วอยู่ตรงนี้นะครับ สำสำรวจดูก่อนนะครับ อืม วาล์วตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าสังเกตนะครับท่านผู้ชม สังเกตตรงนี้นะครับท่านผู้ชมสังเกตนี่นะครับ มันเป็นสนิมเขียวนะครับ เป็นขี้ตะกัน แล้วก็เป็นเนี่ยท่านผู้ชมสังเกตเนี่ยแล้วตรงนี้มันจะมีโอลิงนะครับท่านผู้ชม เป็นโอลิงเนี่ยนะครับ เป็นสนิมเขียวด้วย เป็นโอลิงขี้ตะกัน น่าจะเกิดจากโอลิงตัวนี้นะครับ มันน่าจะ ไม่ค่อยดีแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาโอลิงออกมาก่อน นี่ โอลิงตัวนี้แหละครับผมท่านผู้ชม คิดว่านะ มันแข็งกระด้างเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะแข็งกระด้างเลย แต่ว่า มันบางทีมันก็อาจจะเป็นขี้ตะกันนะครับเกาะอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยเป็นขี้ตะกันเกาะเกาะอยู่ตรงนี้เยอะเลยนะครับเนี่ยนะ ผมลองใช้ไขควงขูดออกนะครับเนี่ยมันทำให้ไม่เรียบ ดูดิ เผื่อบางทีอาจจะ ใช้ได้นะครับเพราะว่าขี้ตะกันมันก็มีส่วนนะครับท่านผู้ชม มันทำให้ โอลิงเนี่ยมันเข้าไป อัดกับตัววาล์วตัวท่อไม่ได้นะครับทำให้น้ำรั่วได้นะนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย ตรงนี้เยอะเลยนะครับผมใช้คัตเตอร์ขูด นี่ท่านผู้ชม ใช้คัตเตอร์นะครับเพราะว่ามัน มันแข็งเลยนะตัวเนี้ยนี่ ต้องใช้คัตเตอร์ขูดเลยท่านผู้ชม ขูดขี้ตะกันตรงนี้แหละครับ อ่า นี่ ก็ทำความสะอาดโอลิงด้วยท่านผู้ชมนะครับทำความสะอาดโอลิงแล้วก็ผม จะลองประกอบเข้าไปใหม่นะครับดูว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่า นะครับถ้าไม่ได้ก็คงต้องเปลี่ยนโอลิงไปด้วยเลยนะครับเนี่ยนะ อ่า เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไง ครับผมก็ใส่โอลิงไปเหมือนเดิมท่านผู้ชมนะครับ นี่เอาโอลิงใส่เข้าไปเหมือนเดิม อ่ะทีนี้นะครับ ก็จะเอาชุดวาล์วน้ำตัวนี้นะครับใส่เข้าไปในตำแหน่งเดิมนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ท่านผู้ชมถ้าใครไม่เคยถอดนะครับก็อาจจะถ่ายรูปไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมเพื่อป้องกันนะครับการลืม นี่ นะครับก็ตรงนี้ก็ใส่เข้าไป ก็เดี๋ยวนะ ประมาณนี้ก่อนนะครับ จะได้ง่าย นี่ท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ดันลงนะครับท่านผู้ชมใส่ตำแหน่งเดิมนะครับ นี่ ตรงนี้เองนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะทำการยึดสกรูตรงนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมในการจะยึดน็อตนะครับท่านผู้ชมก็ดันตรงนี้นะครับท่อเนี่ยนะครับดันให้มันมาชิดด้านด้านซ้ายหน่อยนึงนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นะครับที่เราเอาออกเนี่ยท่อตรงนี้ท่อทองแดงเนี่ยมันจะ เบนไปทางขวาหน่อยนึงนะครับเพราะฉะนั้นต้องดัดมาตรงหน่อยนึงนะครับให้มันอยู่ในระยะที่ เหมือนเหมือนกับว่าเป็นเป็นตัวดันเข้ากับไอชุดนี้นะครับมันจะได้ไม่ห่างออกไปท่านผู้ชม นี่นะครับก็ขันน็อตเลยขันสกรูนะครับยึด นี่ ขันสกรูยึดก่อนนะครับ ทั้งสองตัว อ่ะ ตรงนี้ก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้ท่านผู้ชมนะครับผมจะลอง จ่ายน้ำนะครับเพื่อเทสก่อนว่ามันจะรั่วอยู่หรือเปล่านะครับถ้ารั่วก็ ค่อยทำการใส่ทีหลังนะครับท่านผู้ชม โอเคนะนี่ ขันเข้าไปเลย โอเคนี่ ลองเปิดน้ำเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ เมื่อเปิดน้ำนะครับนี่เลย ดึงออกเลยท่านผู้ชม สังเกตรั่วอีกไหม ไม่รั่วนะครับท่านผู้ชมสังเกตนะ นี่ท่านผู้ชมตำแหน่งนี้ไม่มีน้ำหยดแล้วนะครับท่านผู้ชม อ่ะทีนี้ผมจะลองประกอบให้สมบูรณ์เลยนะครับ ประกอบให้เสร็จไปเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม ในการประกอบก็เหมือนเดิมนะครับ อ่านี่ เมื่อกี้นะครับตัวนี้มันอยู่ตรงนี้ตำแหน่งนี้นะครับนี่เราก็ใส่เข้าไป นะครับนี่นะใส่ให้เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ถอดตัวไหนมาก็ให้ถอดใส่เข้าไปหรือว่าประกอบเข้าไปตำแหน่งเดิมเท่านั้นเอง นะครับถ้าใครไม่ชำนาญหรือว่า ยังไม่เคยถอดนะครับ ผมจะย้ำอยู่เสมอนะครับให้ทำการถ่ายรูปไว้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็ใช้ครีมนะครับดันลงนะครับท่านผู้ชมใส่ตรงตำแหน่งแล้วนี่นะครับ นี่ มันจะโผล่มาด้านล่างเราก็ มันจะมีปลายอีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อ ใช้ครีมนะครับดัดเพื่อป้องกันไม่ให้มันหลุดเท่านี้เองนะครับท่านผู้ชม นี่สังเกตนะครับแค่นี้ก็ไม่หลุดแล้ว ทีนี้นะครับก็ เป็น นี่ เป็นเซ็นเซอร์เช็คระดับน้ำนะครับการไหลของน้ำนั่นเองนะท่านผู้ชมนะครับนี่นะ ประกอบเข้าไปตำแหน่งเดิมนะครับเท่านี้เอง นี่ ขันสกรู ยึดไว้ นี่ ถ้ามันไม่หายก็ต้องเปลี่ยนโอลิงนะครับท่านผู้ชมตัวโอลิงลูกยางนั่นแหละครับผมนี่นะ ครับผมท่านผู้ชมก็ในเมื่อเราประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดน้ำมาเลยนะครับท่านผู้ชมนี่กดเลยนะครับอ่ะ กดเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ตอนนี้น้ำไหลแล้วท่านผู้ชมนะครับ อ่าน้ำไหลแล้วนะครับผมปล่อยลงข้างล่างเลย ท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้นะครับ สังเกตดูเลยนะครับว่ามันมีน้ำไหลออกมาอีกหรือไม่นะครับนี่ อ่ะกดนะครับเปิดท่านผู้ชม นี่ ไม่มีน้ำไหลมาแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ จากที่เรานะครับแกะดูตอนแรกเนี่ยน้ำจะไหลออกตรงนี้นะครับท่านผู้ชมซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเกิดจากปัญหาคืออ่าเป็นขี้ตะกันเป็นขี้ตะกอนนั่นเองนะครับที่มันไปเกาะตรงโอลิงนะครับทำให้น้ำมันรั่วไหลออกมาจากตรงนี้นั่นเอง โอเคนะครับก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมน่าจะใช้งานได้ ก็ปิดฝาครอบไว้เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะทดลอง เทสการทำงานจริงเลยครับจ่ายไฟมาเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไร นี่ ขันสกรูล็อกด้านล่างนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับก็ ตรงนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผม เปิดไฟจ่ายไฟมาเลยนะครับท่านผู้ชมมาเบรกเกอร์ขึ้นเลยนะครับเบรกเกอร์จะอยู่ด้านห้องน้ำนะครับท่านผู้ชม นี่ จ่ายไฟมาแล้วท่านผู้ชมนะครับ อ่า ก็เปิดวาล์วน้ำนะครับเมื่อเปิดวาล์วน้ำแล้วนี่ท่านผู้ชม ลองเปิดเลยครับท่านผู้ชมนี่ ไฟติดแล้วท่านผู้ชม นะครับ ก็ตอนนี้อุ่นแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่น้ำเนี่ย อุ่นแล้ว นะ แล้วก็สังเกตนะครับท่านผู้ชมสังเกตตรงน้ำตรงนี้นะครับนี่ไม่มีการหยดลงมาแล้วท่านผู้ชมนะครับ น้ำไม่มีหยดลงมาแล้ว เนี่ยนะครับ นี่เมื่อกี้ไหลหยดลงมาเยอะเลยนะครับเมื่อเราทำการแก้ไขไปแล้ว ก็ ไม่มีปัญหาละสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ ครับผมท่านผู้ชมหลังจากที่ผมทำการแก้ไขนะครับทำความสะอาดตรงลูกยางนะครับเป็นโอลิงนะครับที่ว่าตรงวาล์วจ่ายน้ำวาล์วกดตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมนะครับนี่ ตรงนี้แหละครับที่เราทำกันไปนะครับเกิดจากหินปูนขี้ตะกันที่ไปเกาะตรงโอลิงนั่นเองทำให้น้ำมันรั่วออกจากท่อทองแดงที่จ่ายไปยังหม้อต้มนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ แก้ไขเสร็จแล้วนะครับใช้งานได้ตามปกติไม่รั่วแล้วท่านผู้ชมตรงนี้นะครับก็เป็นแนวทางสำหรับท่านผู้ชมนะครับหากมีน้ำรั่วอยู่นี้นะครับ ในเครื่องทำน้ำอุ่นไม่ว่าจุดไหนนะท่านผู้ชมควรจะทำการเช็คและทำการแก้ไขก่อนการใช้งานนะครับเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับผมก็ตรงนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับท่านผู้ชมนะครับใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ